พูดนะทุกคนดูดิมีไข่ด้วย เออ มีไข่ด้วยนะทุกคนช่วงนี้ก็ ตัวเจ้า สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง สวัสดีครับผมทุกคนอยู่กับช่อง FUFI Channel นะครับผมทุกคนเออวันนี้ผมจะพาไปดูว่า น้องมีโซเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย นี่คอกอยู่ข้างหลังนี่เองเนี่ยคอกอยู่ข้างหลังนี่เองไป เดียวเด็กเดียวเด็กเดียวผัก เป็นทุกคนเนี่ย ตัวเจ้า มันตื่นเลยน้องมีโซไม่อยู่กับเรานะทุกคน ต้องช่างมันนะครับผมทุกคนผมก็มาหาตัวใหม่กันอ่ะ อันนี้ น้องกระทิงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอามันออกมาจากกรงนะไม่ใช่กรงหรอกเขาเรียกว่าเอามันออกมาจากคอกนะทุกคนโอเคไปดูกันเลย ที่ไหนใครเป็นแพะวะยกมือขึ้นดิ หาพ่อมาลูกเออ ตัวนี้นะครับผมทุกคนชื่อว่าน้องกระทิงนะครับผมเป็นไงหล่อเกิน ไม่ลองด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราพามาดูน้องกันเลยเดี๋ยววางน้องไว้ก่อน ปรับกล้องก่อนปรับกล้องก่อน อ้าวตัน ก็นะครับผมทุกคนน้องมีโซก็ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับก็ช่างมันเถอะครับเพราะว่าแม่ผมก็ขายไปแล้วนะ ก็ ตัวนี้ก็อ่อนปวกเปียกมากเลยนะตัวนี้เป็นตัวผู้นะทุกคนดูดิมีไข่ด้วย เออ มีไข่ด้วยนะทุกคนช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะก็ต้องขออภัยด้วยนะไอ้เหี้ยมีกัดอะไรตัวนี้เป็นตัวชอบถอดกางเกงนะทุกคนดูดูผมจะวางมันให้ทุกคนดูนะ แล้วก็วางกางเกงไว้ เอ้าไม่มาวะ มึงไม่มาวะมึงไม่มาวะ เฮ้ยทุกคนจะให้เราทำอะไรกับไอ้เจ้าตัวนี้ดีก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม ก็เอ้ยเดี๋ยวผมจะจับตัวอื่นมาให้ทุกคนดูด้วยนะอันนี้ชื่อว่าน้องกระทิงนะทุกคนอันนี้ หล่อเกินอะไรประมาณนี้แล้วก็จับได้ด้วยนะทุกคน ดูอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้จับยากมากแต่ว่าอยู่หลังกล้องตัวนี้ โคตรที จับมันไม่ได้เลยนะทุกคน จับมันไม่ได้เลยนะทุกคน แต่ผมจะไปจับตัวน้ำตาลมาแล้วกัน สรุปเป็นว่าผมไม่สามารถจับมันได้นะทุกคนก็คือมันวิ่งเร็วมากเลยนะโอเค คลิปนี้ก็คิดถึงน้องมีโซมากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันไปอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมน้องที่ ฟาร์มคนอื่นกันนะครับผมเพราะว่า แม่ผมได้ทำการขายไปแล้วก็น่าเสียดายนะอุ้ยแพะตัวนั้นออกช่องห้าล้าน sub ตัวนี้พี่ซิมก็หกล้านแล้วนะครับผมทุกคนโอเค ผมก็จะมาสไตล์แบบเฮ้ยทุกคนอะไรประมาณเนี้ยโอเคไหมครับผมทุกคน นั่นแหละครับก็คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้แหละไม่รู้ว่าคลิปนี้จะกี่นาทีนะก็ถ้าฝาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาถ้าว่างจะทำให้นะ โอเคบ๊ายบาย ก็ไปพร้อมกับภาพอินเสิร์ตสวยๆของแพะแล้วกัน
Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup.